เขาแจ้งเราแล้วเขาบอกว่าเราขอชุดที่เป็นทางการนะโซ
ทำไมจ๊ะ ว่า
ถูกต้อง
อืม
ไม่ทางการยังไงคะคุณ
อืม
เนาะ ลองใส่ชุดนี้ไปทำบัตรประชาชนดูว่ามันจะ
ค่ะ
เป็นชุดทางการนะคะ
นะคะ อ่ะ
นะเดี๋ยวให้ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่ดูเราอยู่จากทาง
ค่ะ
YouTube กับพี่เอค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะชีวินธนมินวงศ์สกุลพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ
คุณพระ
ทำไมเสียงสองอะ
โอ้ย
ปกติปกติเลย
เห็นไหมครูร่มเป็นครูการแสดงดูออกเลย
เธอ แล้วมันเจ็บยิ่งกว่าคนปกติพูดนะ
ไม่ต้องคิดอะไร ดูออกเลย
คุณครูสอนการแสดงครูพูดเลยอ่ะเธอ
เออ ใช่ ใช่ใช่แล้วเมื่อกี้เสียงน้องๆที่กรี๊ดขึ้นมาดูไม่ใช่เสียงกรี๊ดด้วย
นะ
เป็นเสียงโห่อะค่ะ
อ่ะไหนลองอีกทีลองอีกที
สวัสดีค่ะชีวินธนมินวงศ์สกุลพัฒน์นะคะ
อ๋อ คุณครูคะ
เธอได้ยินไหมล่ะมันไม่แอร์มันหูอ่ะ
<laughs> ครูคะอันนี้เรียกปลอมไหมคะ
ค่ะ
เรียกว่าการแสดง
เฮ้ยพ่วงกับก็ฟาดฟันกันสุดฤทธิ์เหมือนกันนะคะ
confirm
เฮ้ยเปิดสงครามแล้วว่า
คุณ เริ่มเลย
เชิญคุณครูทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อร่มนะคะ ร่มฉัตรธนลาภพิพัฒน์ค่ะ ชื่อในวงการครูร่มค่ะ
นี่อุ้ยเสียงเด็กปรบมือดูปีดากว่าตอน
โอ้
เห็นไหม
ชีวิตอีกค่ะ
เห็นไหมอันนี้คือเสียงกรี๊ดไง
ฝากไว้ก่อนนะคะ ฝากไว้ก่อนนิดเดียว
เชิญพี่โตค่ะ
มาเรามาเริ่มถามกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
พูดคุยกันสักนิดหนึ่ง ค่ะ
แบ่งเป็นทั้งหมดกี่ part แล้วก็แต่ละ part เนี่ยมีความเกี่ยวโยงกันยังไงบ้าง
หนูเริ่มก่อนแล้วกันนะคะครู
ค่ะ
ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้นะคะแบ่งเป็นทั้งหมด4 part นะคะจริงๆเรื่องราวอะค่ะก็หลายๆคนอาจจะมองว่าใครหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครถาม
จะต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่อง
ไม่มี
ยังไงคะคุณชีวิน
ราวทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวชีวิตเราเองไม่ได้มีการพาดพิง
อ๋อ
คุณ
ใครทั้งนั้นเลย
แต่ว่าคุณก็อยู่ในวงการนี้
ถูกกระทำมาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เลยเหรอคะ
อาก็เคยเป็นนักแสดงมาก่อน
อ๋
เอางี้
เคยเป็นผู้จัดการมาด้วย
อโอเค
เคยทำรายการมาด้วย
ทุกคนกระจาย
โอเ
แล้วก็
ทุกคนกระจาย
ค
เคยเป็นเมีย
ตัวออกจากชีวินก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
หล่อเล่น
ตรงนี้ถ้ามีใครถ่ายรูปชีวินให้ถ่ายแค่คนเดียวแคปแล้วไปลงข่าวนะคะพวกเราบนเวทีไม่เกี่ยวข้องกัน
นะคะ นะคะ ไม่เกี่ยวข้องเวลาสับหมายสารมาก็แค่ชีวินนะคะ
เริ่มเขินแล้วนะ
พี่โต พอพี่ชีวินพูดเรื่องราวอย่างนี้เมื่อกี้แบ่งเป็นกี่
ค่ะ
part ยังไงนะจากที่พี่โทมา
แบ่งเป็น 4
สี่ part
ค่ะ
part แรกนะคะเรื่องว่าคู่จิ้นใหม่
อืม
part ที่2นะคะเราเรียกว่าสงครามผู้จัดการ
อืม
part ที่3เราเรียกว่า Y Idol
ค่ะ
และ part ที่4 part สุดท้ายเรียกว่าเมียค่ะ
อืม
อย่างที่คุณพูดมาแล้วว่าคุณผ่านมาหมด
ใช่ค่ะ
เรื่องราวแบบนี้คุณเคยเห็นมาหมด
ผ่านดีกว่าถือว่า
ผ่านด้วยตัวเองพี่โท
ผ่านด้วยตัวเอง
โอเค
ผ่านด้วยตัวเองไม่เคยเอาเรื่องราวคนอื่น
เอาจริงๆนะคะนักข่าวทุกคนคะบอกเขาว่าอย่าใช้อาชีพนักข่าวในบนเวทีในหน้าที่พิธีกร
คุณเวลาเป็นนักข่าวมันต้องซักไซ
โอเคโอเคโอเค
คุณหยิบยกเอาเรื่องเหล่านั้นมาทำเหรอคะ
อ่ะเธอรับบทเป็นหนุ่มกรรชัยนะ อุ๊ยนะอุ๊ยแล้วนะ
โหนกระสือนะมาสิ
ไม่เกี่ยวด้วยเหมือนกันครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อกี้
แต่ว่า
ฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอไปดู
ใช่
รอดูดีกว่ารอดูดี
นะคะ
งั้นต้องถามคนที่อยู่ข้างๆเพราะว่าต้อง
กว่า
ค่ะ
หารร่วมด้วยค่ะครูคุณต้องหารร่วมด้วยเวลามี อะไรมาต้องหารด้วย ใช่ไหมคะอย่างที่เขาว่าไปเรื่องราวมันเกี่ยวข้องกันไหมมันเป็นยังไงเล่าเรื่องราวให้เราฟังหน่อย
ครูร่มค่ะบริษัทอยู่ตรงอโศกค่ะ
นะคะแจ้งพิกัดเรียบร้อยแล้ว
แจ้งพิกัดเรียบร้อยแล้วเชิญค่ะ
ก็จริงๆเราก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันกับทุกคนละค่ะเพราะว่าจริงๆวงการนี้เป็นวงการที่แบบเพิ่งได้รู้จัก
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มารับรู้เรื่องราวหลายๆอัน
ค่ะ
มีเคยได้ยินมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วก็มาเรียนรู้จากเนี่ยแหละค่ะชีวินเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ชีวิน
อ๋อ
ทุกอย่างเราโยนกลับมาที่
ผลักกลับไป
ที่ชีวิตครูล้มบอกว่าฉันหาร50แต่ว่าขอโยนไปชีวิน
ชีวิน ค่ะ
เอางี้ขอสรุปดีกว่า
นิดนึง ว่า
ค่ะ
เรื่องราวซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นจุดตั้งต้นตอนแรกเราก็
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเราอยากทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ตอนเด็กๆเราเคยดูซีรีส์ที่ตีแผ่เบื้องหลัง
อืม
และเรารู้สึกว่ายิ่งช่วงเนี้ยคนอยากรู้เพราะว่าบางทีเรื่องราวอะค่ะไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงหรือวงการไหนๆ
วงการ อืม ค่ะ
เราเชื่อว่าทุกวงการมีความลับ
อืม
อยู่เสมอและมีสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่แล้วอะค่ะเรามาร่วมหาคำตอบพร้อมกันว่าใครเป็นคนกำหนดสิ่งเหล่านี้
อืม
ซึ่งตัวเราเองหรือว่าตัวนักแสดงเองก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ในจุดจบของซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกคุณคนดูทุกคนจะเป็นคนให้คำตอบเหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำขึ้นมาค่ะเราก็อยากได้คำตอบเราอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืม นะคะโอ้โหตอบดีต้องปรบมือ
เฮ้ยฉันต้องตบมือฉันต้องตบมืออ่ะใครเป็นคนกำหนดให้มันเกิดขึ้นคุณตอบไปแล้วว่ามันไม่ทราบ
นะคะ ไม่ทราบ
เราว่าสุดท้ายใครเป็นคนกำหนดสุดท้ายพอคนดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณจะได้คำตอบ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างเราได้คำตอบแล้วเหมือนกันว่าใครเป็นคนกำหนดในเส้นทางสิ่งเหล่านี้ของเรา
อ่า
เราจะยังไม่ spoil นะคะว่าเราได้คำตอบว่าอะไรเราเชื่อว่าครูร่มก็ได้น้องๆทุกคนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าทุกตัวละครถูกเขียนขึ้นมา
เนาะ ค่ะ
ใกล้เคียงจากน้องๆเป็นการ adapt ขึ้นมา
<laughs> โอเค
ชีวินใช้คำว่าถูกเขียนขึ้นมา
ถูกเขียนขึ้นมา
ยังไง
ไม่ได้ถูกนำมาฉะนั้น
ใช่ค่ะ
กระเช้าชีวินไม่ต้องส่งนะคะ
ไม่ต้องนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อยากให้พี่
ชีวินยังไม่ซื้อกระเช้านะคะ
ดิฉันอยากให้พี่ดิฉันยังอยู่ตรงนี้
ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่ะขออนุญาตคุยกับครูร่มต่อนะคะครูร่ม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการทำกองนี้คืออะไรคะรู้สึกว่ามันท้าทาย
อืม
ชีวินค่ะ
มากๆชีวิน การทำงานกับชีวิน
นักแสดงทุกคนก็ตอบว่าชีวินค่ะ
ใช่คำตอบนี้ไหมคะครู
ไม่ใช่
หนึ่งในสามปัจจัย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่เจอชีวินเป็นผู้บริหารนะคะตอนที่เคยทำงานด้วยกันตอน
ค่ะ เอ้า
อืม
แรก
เผื่อใครไม่ทราบนะคะใช่นะคะนางเป็นผู้
ไม่ เบามีคนบอก
เมา
บริหารโอเค
แล้ว
เบาไปเนาะซึ่งจริงๆแล้วชีวินที่รู้จักในตอนนั้นกับชีวินตอนที่ออกกองร่วมกันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะค่ะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเขาสอนอะไรเราหลายอย่างมากๆกับโลกซีรีส์วายในการกำกับและทุกๆอย่างเลยค่ะแล้วก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเพราะว่าการกำกับร่วมอะเราไม่ได้คิดคนเดียวอะมันคือการ
ค่ะอืม ค่ะ
sharing กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเอาสิ่งที่เขาแบบอ๋อโอเคเฮ้ยอย่างนี้ไหมคือเรา test กันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายค่ะ แต่ว่าเป็นการท้าทายที่สนุกนะคะ
นะคะ
แล้วก็โจทย์ที่สองก็คือ
อืม
คิดว่าทุกคนอาจจะรู้สึกเหมือนกันในกองถ่ายคือเรื่องของเวลา
อ๋อยังไงคะครู
อืม
คือเวลาแบบ มันจำกัดมาก เพราะว่าเขาแบบให้ทุกคนกินข้าวตรงเวลาจริง
อืม
ๆ
อ่า
เที่ยงเย็นอ๋อเหรอไม่ตรง
ครูมุสาหรือเปล่าคะ
แต่ฉันได้กินตรงเวลา
ที่
ครูค
นะ
เออ
ะ
ครูอย่ามุสานะคะ
ไม่ ชีวินเป็นคนกลัวเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อ
อ่า
ใช่
นะเออถูกต้องนะพี่โซพอนี่ไปแบบว่าไม่กี่คิวเนี่ยจะมีคำหลอนหูมากกี่นาที
ค่ะ อ่า
กี่นาทีครูเคยได้ยินไหมคะอ๋
จะกินข้าวแล้วนะ
เออแต่คำหลอนหูของหนูคืออะไรรู้ไหมครู
อ คือคำว่าอะไรคะ
คือว่าอะไรคะ
กลัวแล้วนะ
แล้วพี่โดมคือขำแรงสุดคุณจารุวัฒน์คือแรงสุดอ่ะเพราะเคยโดนเหรอคะ
ทุกคนน่าจะได้รับฟัง
เดี๋ยวเราเตรียมเมามอย
ไม่ คำหลอนหูของเราคือคำว่า
คำว่า
กินข้าวก่อนดีกว่า
อ่า
เรารู้สึกว่าคำนี้มันหลอนมากเพราะบางทีเรากินข้าวเช้าตอน9
หลอนหู
โมงกินข้าวเที่ยงก่อนดีกว่า10 โมง
10 โมงครึ่ง
อ่า
เรารู้สึกว่าเอ๊ะ
เฮ้ยกองนี้มันมี เวลาที่ดีหนูชอบหนูชอบหนูชอบ
มันมี อะไรเปลี่ยนแปลงละมันมี แล้วอารมณ์เพื่อนที่เพื่อนพูดมาในวอ
อืม เออ
รู้สึกไม่ปลอดภัย
นะ
จริงๆแล้วตัวอย่างทั้งหมดนะคะเกิดขึ้นจากผู้กำกับที่มารวมอย่างพี่เนวพี่ตีพี่ฤทธิ์อะไรเงี้ยเราเคยไป
อืม ค่ะ เอาหรอ
เธอบอยเหรอ
คุณจะบอกว่าพี่นิวเขาก็เป็นคนแบบนั้นเหรอฮะ
ใช่ใช่ รอช่วงเขาดีกว่า
อ
อ๋อโอเค
คุณรอ่ก่อน
าโอเคโอเค
อ่ะก่อนที่เราจะไปช่วงต่อไปขออนุญาตคำถามสุดท้ายเดี๋ยวให้พูด
ค่ะ
ค่ะ
ภาพรวมสักนิดหนึ่งกับน้องๆตรงนี้ให้ถือว่าเป็นการฝากในฐานะคุณครูแล้วก็ผู้กำกับด้วยนะคะว่าแบบเด็กๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นยังไงให้ฝากในอ้อมอกอ้อมใจสักนิดนึงเชิญค่ะครู
ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆนะคะในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามีหลายชีวิตมากๆ แล้วก็หลายๆคนก็เพิ่งแบบว่าได้เล่นเรื่องนี้เรื่องแรกเลย แต่ว่าความสามารถของน้องๆเนี่ยไม่ใช่ความสามารถแบบเหมือนคนที่แสดงครั้งแรก เพราะว่าเขาแบบกระโจนลงไป 100% เลยค่ะ
อืม
อยากฝากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะครูร่มค่
มันจึงมาก
นะคะ
ะพี่ชีบีนเชิญสักนิดหนึ่ง
ยังฝากเลยเหรอ
สักนิดไม่หนูว่าแบบพูดถึงเรื่องนี้หนูว่าความไวป่วงความสนุกสนาน
โอเคค่ะซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นจุดที่ทำให้เราย้อนกลับไป
ค่ะ
ว่าตลอดการทำงานในวงการนี้เกือบ10 ปี
ค่ะ
เราผ่านอะไรมาบ้างและเราก็ได้เรียนรู้อะไรไปบ้างมีส่วนที่เราเคยเข้าใจผิด
อืม ค่ะ
เราเคยกระทำผิดด้วยตัวเราเอง
อืม
รวมไปถึงบางครั้งเราถูกเป็นผู้ถูกกระทำ
ค่ะ
วันนี้พอเราได้เริ่มทำสิ่งเหล่านี้เรารู้สึกว่า เราเห็นคุณค่า
ค่ะ
ในงานทุกๆชิ้นเราเห็นคุณค่า ของมันมากขึ้นแล้วก็เราเชื่อว่าน้องๆทุกคนรวมถึงลูกค้ารวมถึงทีมเขียนบทหรือนักแสดงทุกท่านก็เห็นสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ
อืม นะคะพูดถึงทีมเขียนบทแล้วก็เรื่องราวยังไงพี่โซ
ใช่แล้วมีคุณเด่นที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
พี่เด
นะคะนี่เลยแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะคุณครูค่ะครู
สวัสดีนะคะ ที่
ครูอาร์ม
อมราพรแผ่นดินทองนะคะเป็นผู้ปรึกษาแล้วก็พัฒนาบทซีรีส์ War of Y ของเรา
ให้ครูขึ้นมาพูดอะไรนิดหนึ่ง
เอาเรียนเชิญ
เชิญค่ะ
คุณครู
นะ